ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Valheim อี พี ที่เจ็ด สวัสดีครับทุกคนหายไปนานมากเลย <laughs> เฮ้ยเหนื่อยมากๆนะครับ คือเกมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงนี้จะบอกว่าติดงานงานเยอะมากเลย ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับผม วันนี้วันหยุดเดี๋ยวเราจะมาฆ่าบอสตัวที่เท่าไหร่วะต้อม
ใช่
ตัวที่ห้าไหม
สี่ห้าใช่
ใช่เราก็พยายามจะเคลียร์ให้เร็วที่สุดนะครับผม ไออัญเชิญกัน
เดินเลย
ดูดีมันเกิดตรงไหน บูชายักษ์ เฮ้ย บูชายัน
มา
มันเกิดตรงไหนอ่ะ
ให้มันมา
เฮ้ยมันเกิดตรงนี้
แม่ง
มาแล้ว โอ้โห ตัวยังใหญ่
นี่
กินไฟด้วย กันไฟ อย่าลืม มันขึ้นมาแล้ว
กินแล้ว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเสียงแม่งมีไอ้นี่เลย
สุดยอด เออ
เออกลัวแล้วครับ
อยากมันชื่ออะไรวะ ยากสูตร
อยากรู้
ยากรุด
อยากรู้
กินไฟยัง กินกันไฟยัง
แล้ว กินแล้ว
ลากมานี่ลากมานี่
มาถึงก็ล่อกูครึ่งหลอดเลย
ไอ้เหี้ย อ่า เลเซอร์ โอ้โห มานี่ มานี่ครับ
มันไปอยู่ในน้ำทำไมวิ่งมา
เออ ใช่ มันต้องลากมันขึ้นมานี่ก่อน เอาเรื่องนะครับ บอสตัวเนี้ย เขาบอกเก่งมากเลย อือหือ อือหือ
ไม่เท่าไหร่อะครับ
มานี่ มาเล่นแถวนี้กัน ตามมา พ่อหนุ่ม โอ้ย ไฟลุก
เอ้ยโดนไฟเผา ไม่โดนไฟเผา
<laughs> ผี ผีโดนไฟเผา โอ้โห กลับไป ไม่สู้กับมึงหรอก
อ่า
อืม กลับไป กอบบิน ไม่สู้กับมึง
ไอ้ ไอ้นี่ไป
เออ เออ อาย ตัวเบลอเลย
ลำบาก
ตัวโคตรใหญ่ ต้อมระวังไอ้นั่น ตัวไอ้นั่นอยู่นั่น
เขาบินนะ
ไม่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  ไอตัวที่เราฆ่าไปอะ หวด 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 เงินครับ เงิน เงิน ผีมักจะแพ้เงิน
มีแต่ดาบ
อือหือ
ตีนี้
อือหือ อือหือ มาโอ้ย
มา มา
เอาบัฟ มา มา ไฟเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกมา อืมอืมต้อมลุย อี มานาก็มา
ไอ้อุกกาบาตหลบ หลบในถ้ำก่อน
อือหืออือหืออือหือ อือหือ
ไฟไม่กลัวละกลัวอุกกาบาต
ไม่ไหว ใช่แรงจัดโอ้โหเกือบตาย รอรีเนี่ยรอยารีแป๊บ ตีห่างก็ได้วะ อันติ อือ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เออเออโอ้โหโห
เอ้ยไอ้นี่อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เข้านี่เข้านี่เข้ามาหลบนี่มาหลบนี่
เฮ้ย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 
กิ้งกิ้งมาหลบเนี่ย stamina ไม่มีเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังกำลังอันนี้ กำลัง reload อะไรวะเลือดใจเย็น
ขี้ปากขี้ปากผี โอ้ไอ้เหี้ยล็อกมาไอ้สัตว์เอ้ย
นั่นแหละปัญหา
ไม่
อือหือ
โอ้โหโอ้โห ดีดีดี ผีแม่งล่อไปแล้ว
วิ่งออกมาเล่นมุมนี้ต้อมเราไม่อยากปนกับมันมุมนี้เราได้อยู่ เอาเต็มเลย
ล็อก
อืม
ล็อกมาแล้วอ่ะ ชาวล็อกเหรอ
อือหืออือหืออือหือ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ มาครับมา
เออ
โอ้โหโอ้โหวิ่งก่อน
ไฟเผาล็อกไหนเออเฮียไฟแม่งเผาล็อก
อุกกาบาต อุกกาบาตมา
ไฟแม่งไม่ เดี๋ยว
อืม นั่งรอเลยครับ มาครับมาครับ
โอ้ไอ้ล็อกเวน
นั่งรอเลยครับมันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็ปิ้นดิ
วาย เออ
โดนก็ปิ้นทั้งล็อกทั้งก็ปิ้นโอ้ ไม่ตาย ฆ่ากูเถอะถ้าจะขนาดนี้
อือหือ สุดยอด อือหือตัวนี้อีกตัวอะไรละเนี่ย
กูมาตีบอลนะกูไม่ได้มาล่า monster อีกสัส ผมมึงอยู่ตรงกูดิ ประมาณห้าหกตัวได้
เต็มเลย
กอบบินอีกประมาณสี่ห้าตัวล็อกอีกสองอีสัสเอ้ย
เจดวัดบาแมนคือตัวอะไรวะ
ไม่ป่าดีกูเลย
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ก็ monster จากป่าดำมาเข้าโอ้โหพวกมึงทำไมไม่สู้กับบอสมาสู้อะไรกับกูครับผม
ท้าทายความสามารถกู
อืม
โอตีที่ออฟมาเต็ม
โอ้โห โอ้โห ยากสู่ยากรูทมันชื่ออะไรครับบอสตัวนี้ มันก็สมสมคำล่ำลือ
กูก็ยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ย
ยากรู้
อืม อืมอืมมา อือหืออือหือ อือหืออือหือวิ่งหลบวิ่งหลบโอ้ยตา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 ย ตัวอะไรเนี่ย อืม มึงมาได้ยังเนี่ยต้อม
กูติดล็อกสองตัวนี่ อ่ามันบัฟกูยังอยู่เลย
รู้แล้วแต่ว่าบัฟ
กูยังไม่หมดนะ
กี่นาทีอ่ะ
สิบห้านาที
ไม่ก็หมายถึงบัฟเออ
อ๋อกูเหลืออีก กูดาวอ่ะ
ไม่ได้คูลดาวน์
แน่ตามบัฟยังมีรีบเคลียร์แม่ง ไม่หน่อยไม่หน่อยไม่หน่อย
อือหือ อืมเดี๋ยวกูช่วยปิดตัวนั้นก่อน
ให้ลบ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  ถ้ามันกระทืบแม่งกันไม่อยู่
อืมอืม
ถ้ามันกัดอะกันได้อยู่
ต้อมต้อมเก็บตัวนี้
เอา อยู่
ตายตายมันตายแล้ว โอ้โห
เนี่ยมาแล้วต้องตาย
เราไปเล่นลึกไปเนาะตรงนั้นอะ โดนโทโดนอะไรล็อกเลิกล็อกเกอร์ นี่มานี่จ้า เล่นได้แล้ว ล็อกมันตายแล้วเพื่อน อืม อ๋ออาย อือหื อือหือหวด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  อุกกาบาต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  อุกกาบาตอุกกาบาตโอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห
วิ่งมา
อือหือเกือบตาย อืมแล้วอันนี้มันมาจากไหนวะ
วิ่งมองเลย
เออ ยากไปหมด เคลียร์ก๊อบบิ้งก่อนเลย มา
โอ้โหไอ้เหี้ย ยังไม่ใส่เลยนะ
อือหือ
มันไม่มีผลกับพวก monster ทั่วไป skill block
ไม่มี ไม่วิ่งอะไรของมันวะ เอ้ยตายแล้วตายแล้ว อือหือ โอ้โหตาย ไป
ตาย
ใช่
เรียบร้อย
อันนี้หมดเขาเรียกว่าอะไรวะ ไฟหมดลืมดูหมดแต่ค่ากอบบิน เสาพังหมดเลยเหรอ
หมดแล้วเหรอ ไหนว่ายุง
เนี่ยเสานี้เล่นได้ไอเสาสองเล่น
เจอแล้ว
นี่ให้กูตั้งไว้ไหนเนี่ย
ตั้งตรง ตรงกลางแท่นเลย
โอ้ยโอ้ย ตั้งแล้วตั้งแล้ว อ้าวแล้วตรงกูมี กอบบินมาไง
เกิดมาแบบ
เอาแล้วก็มาหากูอีก อืม สุดยอด
เหี้ยพัง
รอสี่นาทีสี่นาที มันตีมา
ไฟพัง
แม่งยิงพังเลย มันเล่นยาก โอ้โหโอ้โห ต้อมต้อมต้อม ต้อมมันออกจากน้ำอ่ะเราเดินลำบาก อือหือ เนี่ยต้องลากขึ้นมานี่เสาเนี่ย กูกินอันนี้แล้วซุปงูแล้ว ไม่ขึ้นมาด้วยเหรอ โอ้โหเลือดมันรีนี่ อืม
มีขา
ต้องต่อยมันไปเรื่อยๆ
มองขึ้นมา
อุกกาบาตมา
เลือดไม่ไม่เพิ่ม
โอ้ยตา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 ยทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ
นั่งรอเลยแบบ
ต้อมต้อม อุกกาบาต นั่นไง
สร้างหลังคาบ้านไปเรียก
เดี๋ยวลากมานี่ ไฟดับได้ไง ทำไมมันไม่มาล่ะ อืม ลำบากว่ะ กูลากมานี่แหละ สามสิบวิต้อม ครับจะได้แล้ว เฮียแล้วมันก็ทำอะไรกองไฟเราเฉย
เลยอีกสามสิบ ปีนะบอสนะ
ฉลาด หลบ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 เข้าเข้าเข้าหลุมเข้าหลุมเฮ้ยเฮ้ยต้อมเพิ่มเลือด เออ เลือดใหญ่อ่ะกินได้เลยกินได้เลย
เหี้ยเพิ่มไม่ทัน กินไม่ได้
อือหือ ตั้งไม่ได้เลย ตั้งไว้สูงๆก่อนก็ได้
หนี
อันนี้แก่นแก่น
หนีก่อนเลยครับ
เดี๋ยวกูดึงให้ตรงนี้ อือหือ หลบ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 
โอ้ยเหี้ย
ฮะ
ลูกไฟมานี่ได้ไงกูไม่ได้อยู่ในระยะ
โคตรสุ่มอะ มามามา โอ้ยเล่นยากเว้ย อือหืออือหือ อือหืออือเยี่ยมเยี่ยม อืมอืม อืม ผมบวกหมดนะครับใส่ใส่ใส่ วิ่งเข้ารูก่อน โอ้ยสุดยอด แล้วไฟแม่งนานด้วยนะ แป๊บแป๊บแป๊บ ไปตั้งกองใหญ่ นั่งก่อน นั่งก่อน อือหือ อือหือ ตอนนี้ ผีโดนไฟเผา ผีโดนไฟเผา อะไรอะ อะไร โอ้โห
แล้ว
โอ้โหอะไรวะ กอบบินมึงชอบเสือกตลอดเลยเว้ย แล้วแม่งก็พังโอ้โหพังของกูอีก โอ้โห
หมาไอ้แบบ อันตีไหม
อันตีดิมึงอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวกูวิ่งมาอันตีให้ ต่อมา
เอา เอาตามก่อน
อืม ต้อม
เอาหลังเข้า
อืมอืมเอาดีครับมา มา
เหี้ย
เอออืมกินยาเหลืองต้อมเวลาหมด
ไม่ได้เอายาเหลืองมา
ไหนไง กูหลบก่อนนะเฮ้ยเอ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 ้ยกาบาด โอ้ย
เอาไปแล้วเพิ่มเลือดมา
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
แตก
สุดจัดนี่มันอะไรกันเนี่ย ยาไฟก็จะหมด ตอนนี้ยังกินไม่ได้ แป๊บแป๊บ ว้าวที่
โอ้
มาเร็ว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 โอ้โหโอ้โห ลุยได้ลุยได้ตอนเนี้ย อือหือ
อืม
อืม ว้าวที่ หนีอุกาบาตอุกาบาต
โอ้อืม
<laughs> อย่ามาครับอย่าไฟต่อมา ผมไม่อยากจะคิดเยอะเพราะว่าผมมีบัฟนะ
เหี้ยเลือดไม่เพิ่มไอ้สัตว์เอ้ยเลือดไม่เด้ง
อือหืออืออือต้อมอืม
เข้าอยู่
อืม เบาที่ หนี หนี แอแม่งอ้วกอ้วกใส่เราโอ้โหร้อนครับร้อน
เลือดเหลือสี่สิบวิว่ะ
ร้อนร้อน ร้อนครับ อือหือ อือหือ
ไอ้ที่
อือหือ
แล้วไอ้เหี้ย
ว้าวซี่ ว้าวซี่ <laughs> ว้าวซี่ครับพี่น้อง ว้า <laughs> ว้าวซี่ครับพี่น้อง เฮ้ย
เหี้ย
เลือดกูจะหมดมึงดู อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
กูจะหมด
อันตีเหลือสองนาที
มา
ว้าวซี่อีกแล้วครับพี่น้องครับว้าวซี่อีกแล้วครับพี่น้อง
ยาเพิ่มเลือดใหญ่แล้ว หัวซี่อีกแล้ว
<laughs> หวด หวด หวดครับ หวด หวด เอาโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวครับเอ้ยเอ้ย
ตายตายไปข้าง
อันติ เอ้ย เอ้ย อืม
เฮียเลือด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 อย่างเดียวไม่ไม่มีเพิ่มเลยสัส
อืม ว้าวซี่มาแล้วพี่น้อง <laughs> เอาตกแต่ต้อม
เฮียลงแต่กูเนี่ย
เก็บสเต็กก่อน
เป็นอะไรกับกูปะเนี่ย
เฮ้ยบัฟเหลืออยู่หนึ่งนาทีกว่า
กูนั่งพักแป๊บนึงนะ
เออ หวดหวด
โอ้ซี่
บัฟครับ บัฟ บัฟหนึ่งนาทีต้องใช้ให้คุ้ม อืม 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 ว้าวซี่มาแล้ว โอ้ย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 
โอ้ซี่
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที ตายอยู่ ตายอยู่ เชื่อ เชื่อผม เอาซี่ เฮ้ย
โอ้ซี่อีกแล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกใกล้แล้วอีกเดี๋ยวกูเต้นบอก
อีกนิดนิดเดียว แอะอ้วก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 
เดี๋ยวกูรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวกูเพิ่มอีกสักนิดนึงก่อน
บ่าวสี่มาแล้วครับพี่น้อง
อุ๊ย
เขาใส่ต้อม
เป็นอะไรกับกูปะเนี่ยส่วนตัวกูปะเนี่ยอี
เขาโกรธเหรอครับ เขาโกรธ
กูมานั่งผิงไฟใจเย็นๆไม่ได้ วอซี่
อืม อืม อีกนิดเดียว มาอีกแล้ว โอ้ยสิบแปดวิ เลือดสิบแปดวิ อืม สุดจัด
เหลือเก้าวิเดี๋ยวเดี๋ยวกูกินยาเพิ่มเลยกูวิ่งไปใส่เลย
เดือดจริงครับทุกคน
กูพร้อมกูพร้อมเข้าแล้วนะ
เออ
สามสอง
ห้า
หนึ่ง
เออ
อย่าบักว่าจะหมดอีกแล้วเอ้ย
ไปไป เอา เอา ยี่สิบวิ อะไรก็จะหมด
มา มามากูกูกูไม่ถอยแล้วนะกูอยู่ยาวเลย
เออเอาเลยเอาเลย เอาเลย เอ้ย พี่น้องครับ พี่น้อง
วอซี่
พี่น้องครับ พี่น้อง
ให้ด้วยข้างว่าไอ้สัส
พี่น้องครับ พี่น้อง เอ้ย เย้
เย้ในที่สุด
เฮ้ยเหนื่อย
อ้าว
ใครอ่ะ
กูโดนกูโดนระเบิดลูกสุดท้ายตายจ้ะ
ตายเหรอ เอ้ยพี่น้องครับพี่น้อง
ตายตอนจบ พี่น้อง
ศพเฮียต้อมครับพี่น้องเดี๋ยวรอเฮียต้อมมาก่อนครับ ภาพ <laughs>
เหี้ย โดนดอกโดนดอกสุดท้าย
โอ้ยเหนื่อยเลยครับทุกคน สงครามจบลงแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยดูครับดูทุกคนดูสภาพแวดล้อมสงครามบอสตัวที่ห้าแบบพังยับไม่
โล่ง
ไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ยยอม
ตายไม่ต่ำกว่าสิบรอบ
เหนื่อยมากๆอ่ะเฮ้ยเหนื่อยมากนะครับบอสตัวที่ห้านี่แม่งเหนื่อยมากครับเห็นไหมครับเดอะแก๊งนู่นครับมาแล้วกำลังเดินมาแล้ว เราจะหนีมันไหม เราจะบวกกับมันต่อโหฝั่งนี้เข้าฝั่งนู้นเข้าอ่ะก่อนจะลา จัดสักหน่อยแล้วกัน อืม
ลองมีดดิโชะเชะโชะเชะ
อืม อืม อืมเห็นไหมขี้แรงนะไง
เฮียตีแรงอยู่นะ
ขี้แรงที่ นั่งแหละเออ แย่เขาหน่อยเขาจะได้นอนตาหลับ เหนื่อยมากนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไป
ครับ
บอสตัวไหนหรือเราจะไปดันเดี๋ยวรอชมนะจ๊ะก่อนจะนอนอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปยัง
ไปดิ
<laughs> ไป ฝันดี